สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องคนรักต้นไม้168นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูต้น มะม่วงหิมพานต์นะคะ นี่ช่วงนี้กำลังเป็นช่วงที่เขา ออกผลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันค่ะ เก็บไปเพาะนะคะ นี่นะคะ ส่วนที่มันสีแดงๆนี้มันสามารถทานได้นะคะ แต่ที่ เราจะเอาไปเพาะเนาะ นี่ ไหนอีก นี่หล่นเยอะมากเลยค่ะ พอดีเจ้าของเขาไม่เก็บนะคะ เราก็ มาขอเขา
เยอะมาก เยอะมากพี่สาว
ไหน เยอะมาก นี่ใครได้ก่อน
เยอะมาก
บ่เอากะ
เปล่า
เพาะคือป่อตัวไงบ่เอากะ
อ๋อมาเอาเหรอ
นี่เห็นไหมคะ คนสวยเก็บให้นะคะเนี่ย
มันแน่นอนอยู่แล้ว
<laughs>
มันแน่นอนอยู่แล้ว สวย พอแล้วไหม
บอกปอเอาเห็ม
ไม่เห็นปะ
นี่นะ อันก็พึ่งมันมากิน
เออทำไมเพิ่งมันมากินน่ะ
เอากับมันหวานไง มันกินได้สีแดงๆเนี่ย
หรอ
นี่ เดี๋ยวเราจะไปเพาะเนาะ เพาะง่ายมากเลยค่ะทุกคน
อ๋อหมอ ห้องไหนอ่ะ
ค่ะถ้าใครอยากดูคลิปการเพาะนะคะ เราก็จะมี ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เนาะ ก็มันรุดเนี่ย เห็นก็
เดี๋ยว
นี่ สวยมาก
ฉันก็กลัวผึ้งต่อยนะจริงๆ
ช่างมัน นี่ด้วย นี่ คุ้มมากเลยวันนี้ หมดยัง
หมดแล้ว
นั่นอีกแหมอันนี้แหมนี่แหม
อ๋อคือจะเอาหมดเลย
<laughs>
คือกะจะไม่แบ่งให้ใคร
ไม่ใช่เขาไม่เอาไง เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย ต้นเขาใหญ่มากเลย แล้วก็ ผลเขาเยอะมากเลยค่ะทุกคนเห็นไหมนู่น โอ้ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะคะ แต่ มันออกเยอะมากดูทุกคน เขาจะออกช่วงหน้าแล้งนะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮะสวยนะ หน้าสดก็ยังสวยเลย
<laughs>